สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเนื้อเรื่องของเกม Pokemon Legends ZA ให้ทุกคนฟังกันครับ โดยภาคนี้เนี่ยระบบการต่อสู้นั้นต่อยอดมาจากภาค Legends Arceus ครับ โอเค เริ่มเรื่องมาก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกำลังคุยโทรศัพท์กับใครสักคนว่ามีบางอย่างผิดปกติที่ใจกลางเมืองลูมิออสที่หอคอยพริซึมนะครับ ให้ส่งทีมงานมาตรวจสอบหน่อย แต่ยังคุยกันไม่ทันจบเลยก็มีแสงปริศนาจ้าขึ้นมาจากหอคอย แล้วก็มีคุณลุงคนนี้ครับ เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าต้องหาคนที่ใช้พลังเมกาที่แข็งแกร่งที่สุดให้เจอ หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตัวละครเอกของเรานะครับ ซึ่งตัวเราเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่กำลังนั่งรถไฟมาที่เมืองลูมิออส จริงๆตรงนี้เนี่ยตัวเกมเขาพยายามทำมุมกล้องให้เราเห็นเหมือนเป็นมุมมองของตัวอะไรสักอย่าง กระโดดลงไปในกระเป๋าตัวเอกเรา แล้วตัวเอกเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถามจริงดิพอเราเข้ามาในเมืองเนี่ยเราก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งกับโปเกมอน3ตัว ที่กำลังมองหานักท่องเที่ยวมาช่วยโปรโมทโรงแรม ซึ่งเขาก็เห็นเหยื่อพอดีก็เลยเดินมาคุยกับเรา ในขณะที่กำลังคุยกันอยู่ยังไม่ทันจบ ก็มีข่าว breaking news นำเสนอว่าอาเจ๊คนนี้แกชื่อเจษเป็น CEO จากบริษัทคอซาติโก แล้วเจ๊แกก็พูดถึงเป้าหมายของบริษัทเขา ว่าอยากจะเปลี่ยนเมืองเนี้ยให้เป็นเมืองที่เหล่าโปเกมอนป่าอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างมีความสุข พอตัดภาพกลับมาเนี่ยกระเป๋าเราก็หายไปแล้ว ซึ่งคนที่ขโมยไปเนี่ยก็คือเจ้าพันชำ จากนั้นก็เริ่ม quest หลัก quest แรก ไปตามเอากระเป๋าคืน เราก็วิ่งไปตามทางครับ จากนั้นก็ตัดเข้า cutscene แล้วเราก็จะรู้ว่าเจ้าพันชำเนี่ยมันมีเทรนเนอร์ หลังจากนั้นพ่อหนุ่มคนเนี้ยเขาก็เพิ่งมาทำความรู้จักกับเรา ถามชื่อเราแล้วก็ บอกว่า เขาเนี่ยชื่อเออร์เบน พอเราแล้วก็เออร์เบนเนี่ยเดินเข้าไปคุยกับเทรนเนอร์ของพันชัม ก็มีการปะทะคารมกันนิดหน่อย เจ้าเทรนเนอร์2คนเนี้ยเขาก็ชื่อแอนดี้กับอันเดรซึ่งมีการต่อสู้กับเออร์เบนมาเมื่อคืน แต่ว่าเจ้าเออร์เบนเนี่ยมันจำไม่ได้ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยตัวเกมเขาก็จะให้เราเลือกโปเกมอนเริ่มต้นนะครับ โดยก็มีให้เราเลือก 3 ตัวที่เราเห็นตั้งแต่ต้นเกมนะครับ วานิโนโกะ โปเกมอนน้ำ โปกาบู โปเกมอนไฟ แล้วก็สุดท้ายเป็นจิโกริต้า โปเกมอนใบไม้ ซึ่งภาคนี้เนี่ยผมเลือกจิโกริต้า เพราะว่าตอน Gen 2 เนี่ยโปเกมอนตัวเนี้ยมันถูกนิยามว่าเป็น hard mode สำหรับทุกคน ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ผมได้ลองเล่นจิโกริต้าเป็นครั้งแรก ไอตอนเข้าฉากต่อสู้ครั้งแรกเนี่ยผมก็ยังงงๆ กดผิดกดถูกบ้าง ซึ่งถ้าต่อสู้เรามันก็ไม่มีอะไรนะ มีท่าพุ่งชน แล้วก็ท่ากระดิกหาง เป็นการลดพลังป้องกันฝ่ายตรงข้าม หลังจากที่เราเอาชนะมาได้ โปเกมอนของเราก็ level up เป็นเลเวล6 แล้วเราก็ถ่ายตังเจ้าแอนดี้มา 192 เยน และเจ้าแอนดี้กับแอนเดรมันก็วิ่งหนีไปตามบทของตัวประกอบนะ ส่วนเราก็ได้กระเป๋าคืน เป็นอันจบ quest หลัก quest แรก ต้องบอกกันว่าจิโกริต้าเนี่ยสมัย Gen 2อ่ะมันเป็นโปเกมอนเริ่มต้นที่แพ้ทางเยอะมาก เขาก็เลยเรียกมันว่า Hard Mode แต่พอมาในภาคนี้ระบบการต่อสู้มันเปลี่ยนไป มันไม่ได้เป็น Turn Based เหมือนเมื่อก่อน ผมก็คิดว่ามันน่าจะพอเล่นได้บ้าง มั้ง เจ้าเออร์เบนเนี่ยมันก็จะพาเราไปโรงแรม Z Hotel คือจริงๆเมืองมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็วิ่งกันยันค่ำ แล้วก็มาเริ่ม quest หลัก quest ที่ 2 รีบหนีออกจาก Battle Zone คือ setting ของเกมเนี้ยพอเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เรียกว่า Battle Zone ที่เทรนเนอร์ทุกคนจะมาสู้กัน หลังจากที่เออร์เบนเนี่ยมันพยายามพาเราหนีออกจาก Battle Zone เนี่ย แล้วเราก็ได้มาพบกับเทรนเนอร์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งไอเทรนเนอร์กลุ่มเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ยอมให้เราผ่านไป คือจะสู้กับเราให้ได้
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
แล้วอยู่ดีๆก็มีโปเกมอนเจ้าฟลายเต้โปเกมอนดอกไม้ลอยลงมาจากบนฟ้า ดูเหมือนจะมาช่วยสู้ ไอ้พวกเทรนเนอร์พวกเนี้ยมันก็หยามเต็มที่เลย แม่งพร้อมบวกสุดๆ แล้วดูหน้าน้องเลยแบบ อ๋ออยากบวกใช่ปะได้จัดให้ หลังจากที่ฟาเอเต้มันยิงลำแสงขึ้นฟ้าไปทีหนึ่งไอ้พวกเทรนเนอร์พวกนี้แม่งก็วิ่งหนีกันหางจุกตูดเลย
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
เห็นหน้าตาน่ารักเงี้ยเอาเรื่องจะจัด หลังจากนั้นเราก็ออกมาจาก Y Zone ได้สำเร็จแล้วก็มาถึงโรงแรม Z Hotel พอเข้าโรงแรมมาเนี่ยเราก็จะเจอกับตาลุงตอนเริ่มเกมนั่นเองซึ่งชื่อว่า AZ พอมาถึงตรงเนี้ยเกมมันก็จะเฉลยเราว่า ไอตัวที่กระโดดเข้ากระเป๋าเราไปตอนต้นเกมอ่ะมันก็คือโปเกมอนในตำนานซีการ์ดซึ่งน่าจะเป็นร่างหนอนชาเขียวแล้วอยู่ดีๆลุงแกก็ให้กุญแจห้อง202มาซึ่งไม่ได้ถามกูสักคำเลยว่ากูอยากจะพักที่นี่หรือเปล่า หลังจากที่เข้าห้องมาเราก็จะนอนทั้งๆที่ยังถือกระเป๋าอยู่นะไม่เอาไปวางก่อนนะ แล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีคนมาเคาะห้องปรากฏว่าเป็นเออร์เบนนั่นเอง มันชวนขึ้นไปบนดาดฟ้าเป็นสาวเป็นแซ่กลางค่ำกลางคืนมีคนมาเคาะห้องก็ยังจะออกไปกับเขานะ
อุ้ย
ไอ้เจ้าเออร์เบนเนี่ยก็เล่าให้เราฟังว่าเขาเนี่ยติดหนี้บุญคุณตาลุง AZ ไว้มากมาย เลยอยากจะตอบแทนจริงๆก็ไม่ได้อยากทำให้ลำบากใจนะ แต่ก็ช่วยกันหน่อยได้ไหมแล้วเราก็ตอบตกลง ก็ได้วะ แล้วเราเอาจิโกริต้ามันมาแล้วไงโอเคโอเคช่วยก็ช่วย ก็จบ quest หลัก quest ที่ 2 หนีออกจาก Battle Zone พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยก็มี quest ใหม่โผล่ขึ้นมาทันทีเป็น quest ที่ 3 ชีวิตใหม่ในเมืองลูมิออส หลังจากที่เราลงมาที่ล็อบบี้ และทักทายเจ้าเออร์เบนเนี่ย ก็มีจดหมายส่งมาเชิญให้เราเข้าร่วม การประลองทัวร์นาเมนต์ ZA Royal โดยเป็นการไต่ rank จาก rank ต่ำสุด rank Z ไปยัง rank สูงสุดคือ rank A แล้วเจ้าเออร์เบนเนี่ยก็ลงแอปในการแข่งขันให้เรา แล้วก็บอกว่าเราเข้าทีม MZ ของมันอย่างเป็นทางการแล้วนะ แล้วก็มอบแจ็คเก็ตสุดเหย กับกระเป๋าคาดเอวให้กับเรา โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วในการไต่ rank ขึ้นไป rank คอน เอ้ย คนละเกม เอาใหม่เอาใหม่ไต่จาก rank Z ขึ้นไป rank A ตัดภาพมาเนี่ย เจ้าเออร์เบนก็สอนเรากลิ้งหลบ ในระหว่างที่กำลังสอนเราอยู่เนี่ย ทันใดนั้นเองก็มีสาวปริศนาคนหนึ่งเดินเข้ามาโวยวาย แล้วตาลุง AZ เนี่ย เขาก็บอกว่าเออร์เบนเนี่ยกำลังสอนสมาชิกใหม่อยู่ แล้วเจ๊แกเนี่ยก็ตกใจเวอร์มาก หลังจากที่ยืนคุยกันสักพักเจ๊แกก็แนะนำตัวว่าชื่อลิดา เจ๊แกเนี่ยเป็นแดนเซอร์มาที่เมืองลูมิออสเพื่อตามล่าความฝันอยากจะเป็นนักเต้นมือโปร แล้วก็กำลังพูดถึงพี่ชาย แต่ว่าเออร์เบนเนี่ยมันก็ตัดบทซะก่อน บอกว่าให้ไปสู้กันข้างหน้าโรงแรม พอออกมาเนี่ยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ วิ่งเข้าไปบวกเลย พอมาการต่อสู้ครั้งเนี้ยจิโกริต้ามันก็มี 3 ท่าละ มีท่าใบไม้ ดิฟเอกก็สู้กับวานิโนโกะค่อนข้างง่าย เพราะว่าชนะทางนะครับ หลังจากที่เอาชนะวานิโนโกะได้นะครับ เออร์เบนมันก็ส่งโคคาบูลงมาสู้ต่อ ซึ่งมันเป็นธาตุไฟนะครับ เราแพ้ทาง การต่อสู้มันก็จะดูทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เพราะว่าตีไม่เข้าเลย หลังจากที่เอาชนะมาได้นะครับ เราก็ตบเงินทีมตัวเองไป 280 เยน ส่วนจิโกริต้าเราก็ level up เป็นเลเวล 8 แล้วครับ หลังจากสู้เสร็จเนี่ยเจ้าเออร์เบนมันก็บอกว่า ในการที่จะต่อสู้ในทัวร์นาเมนต์เนี่ย เราต้องมีโปเกมอนมากกว่านี้ ก็เลยบอกให้เราตามมันไปที่ Wild Zone แต่ก่อนอื่นเราต้องไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์เพื่อเติมเลือดก่อน พอวิ่งออกมาเนี่ยก็จะพบว่าทางเนี่ยมันถูกหินปิดอยู่ แล้วเจ้าเออร์เบนเนี่ยมันก็บอกว่าให้ตามมันไป มันรู้จักทางลัด หลังจากนั้นเราก็จะมาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์เพื่อฟื้น HP กับคุณจอย หลังจากที่ฟื้น HP เสร็จ เธอก็ลงแอป Pokédex ให้กับเรา หลังจากนี้เราก็จะมี Pokédex ใช้ละ แล้วหลังจากที่เราได้ Pokédex มาเนี่ย มันก็จะมี quest ของ Pokemon Research Lab ที่เอาไว้สะสมโปเกมอนแล้วก็จะได้ของตามขั้นไปเรื่อยๆ quest หลักตอนนี้มันก็จะให้เราไปจับโปเกมอนเพิ่มใน Wild Zone พอเราวิ่งมาตามทางเราก็จะมาเจอกับเออร์เบนซึ่งมันก็จะแนะนำเราว่าถ้ามีขอบเขตสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้มันหมายถึงเป็น Wild Zone ให้เราเข้าไปจับโปเกมอนป่าได้ พอเราเข้ามาใน Wild Zone เนี่ยเออร์เบนมันก็จะสอนเราจับโปเกมอนโดยให้โปเกบอลมา10ลูก ซึ่งก็ไม่มีอะไรยากในการจับโปเกมอนครับ ก็แค่ปาบอลอัดหน้ามันจนกว่ามันจะยอมอยู่ในลูกบอล โอเค แล้วก็โปเกมอนที่เราจับได้เป็นตัวแรกนั่นก็คือเจ้านกยายาโคมะ แล้วเหยื่อรายต่อไปมันก็เดินผ่านหน้ามาพอดี แล้วผมก็ทำการเรียกจิโกริต้าออกมา แล้วก็สั่งให้จิโกริต้าเฆี่ยนมันอย่างจงหนัก แล้วผมก็ปาบอลอัดหน้ามันไป อ้าว เอาใหม่เอาใหม่ แล้วทีนี้เนี่ยเจ้าเออร์เบนมันก็คงกลัวเราปาบอลทิ้งขว้างแบบตะกี้นะครับ มันก็เลยให้โปเกบอลเพิ่มมาอีก10ลูก แล้วก็บอกให้เราไปจับโปเกมอนเพิ่มให้ได้5สปีชีส์ แล้วก็คือผมก็จับมันไม่เลือกหน้าเลย ไม่ว่าตัวไหนก็ตาม หลังจากที่เฆี่ยนจับโปเกมอนทั้งหลายเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็วิ่งออกมาอีกฝั่งหนึ่งของ Wild Zone วิ่งต่อเข้าไปที่โปเกมอนแลบ แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น3 พอขึ้นมาถึงเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงคนกำลังบ่นยาวเลย ก็บ่นประมาณว่าให้ตายเหอะพวกผู้บริหารเนี่ยมันคิดอะไรกันอยู่ นายกดันเทงบเพิ่มให้โครงการพัฒนาเมืองบ้าๆนี่อีกแล้ว คือจะเพิ่มโปเกมอนมันก็ดีนะ แต่จะปล่อยพวกมันลง Wild Zone เฉยๆเนี่ยไม่ได้ มันต้องมีนักวิทยาศาสตร์เข้าไปสำรวจศึกษา แล้วก็ตรวจสอบก่อนว่ามันโอเคหรือเปล่า และสุดท้ายเขาก็ตัดพ้อว่าแล้วใครจะไปทำทันนะในเมื่อพวกนั้นเพิ่ม Wild Zone ใหม่อยู่เรื่อยๆ หลังจากที่เจ๊แกบ่นเสร็จเนี่ยเราก็จะเดินไปคุยกับเจ๊แก แล้วเจ๊แกก็จะแนะนำตัวว่าชื่อ Marble เจ๊หินอ่อน เป็นรักษาการแทนของที่นี่ แล้วเจ๊แกก็จะขอให้เราช่วยทำงานให้เจ๊แกหน่อย ก็จะเป็น quest เสริมที่พอ level up ก็จะได้ของตอบแทนเป็น TM ท่าต่างๆ พอเราออกมาจาก Research Lab เนี่ย ก็จะมีพ่อหนุ่มผิวแทนหัว dreadlock เดินเข้ามาทักทายเรา แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยชื่อนาวิน เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีม MZ เหมือนกับเรา และแถมยังวิจารณ์เรื่องการแต่งตัวของเราอีกนะ แล้วก็มอบหมวกให้เราหนึ่งใบแม่การแต่งตัวมึงดีตายห่ารองเท้าม่วง เสื้อสเวตเตอร์ส้ม แจ็คเก็ตขาว ถามจริง แล้วหลังจากที่เจ้านาวินมันจากไป เออร์เบนมันก็โทรมา บอกให้ลองใช้ TM Rock Smash ที่เพิ่งได้มาจาก quest ที่ Research Lab แล้วก็ยังบอกอีกว่าให้กลับโรงแรมได้แล้ว และผมก็ไม่รอช้าให้เจ้ากระต่ายบาเนบี้เรียนรู้ Rock Smash ทันที แล้วระหว่างทางกลับไปยังโรงแรมเนี่ย ผมก็ได้ใช้ท่าใหม่ Rock Smash อย่างเต็มที่ พอเรากลับมาถึงโรงแรมเนี่ย เจ้าเออร์แบนก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีทานอาหารร่วมกัน แล้ว quest หลักที่ 3 ชีวิตใหม่ในเมืองลูมิออสก็จบลงตรงนี้ แล้วพอมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็จะมีจดหมายส่งมาแจ้งเรื่องการเลื่อนขั้นจาก rank Z ไปเป็น rank Y ซึ่งในการเลื่อนขั้นเนี่ย เราจะต้องเก็บแต้มให้ได้ครบก่อน เพื่อเอา Challenger Ticket ซึ่งคู่ต่อสู้ของเราก็คือเทรนเนอร์ที่ชื่อ Sash การต่อสู้นี้เนี่ย ใครชนะก็จะได้เลื่อนขั้นขึ้นไปเป็น rank Y แล้วภารกิจหลักที่ 4 ก็เริ่มขึ้นการต่อสู้ใน ZA Royale เอาละครับสำหรับ part แรกก็จบลงเพียงเท่านี้ ใครที่อยู่ดูกันมาจนถึงตรงนี้เนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part ที่ 2 สวัสดีครับ